ทุกคนครับเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมหลายธุรกิจเขาถึงยอมกู้เงินกันทั้งที่บางบริษัทก็ใหญ่มีเงินสดในมือก็มากนะครับแต่เวลาทำโปรเจกต์นี่ต้องไปกู้เงินธนาคารมาใช้ก็เพราะว่าการกู้เงินมันมีข้อดีไงล่ะครับโดยเฉพาะกับธุรกิจรายย่อยด้วยนี่วันนี้ครับผมจะมาแบไต๋การกู้เงินว่าเป็นทางเลือกในการทำให้ธุรกิจเนี่ยสดใสขึ้นได้อย่างไรคอนเทนต์นี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อนะครับและได้รับการสนับสนุนข้อมูลดีๆจาก SCB ด้วย ทุกคนที่ทำธุรกิจครับการทำธุรกิจเนี่ยมันหลีกเลี่ยงคำนี้ไม่พ้นนะครับก็คือคำว่าสภาพคล่องหลายบริษัทนี่มีลูกค้าอยู่นะครับแต่ไปต่อไม่ได้ก็เพราะว่าขาดสภาพคล่องใช่ไหมล่ะครับต้นตอของปัญหานี้ก็มาจากเงินสดนั่นเองการกู้เงินเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับจะช่วยลดการขาดสภาพคล่องได้แถมยังมีประโยชน์ในอีกหลายมิติเลยเพราะว่าบางธุรกิจเขาอาจจะไม่ได้อยากใช้เงินสดที่ตัวเองมีนะครับแต่ว่าอยากจะเก็บเงินสดไว้ก่อนยามจำเป็นแล้วค่อยเอาออกมาใช้ฉะนั้นในการประกอบธุรกิจไปในแต่ละวันเนี่ยการกู้เงินถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสามารถจะขยายธุรกิจได้ด้วยโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนเงินสดที่คุณมีอยู่แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงนะหากกรณีบริษัทสะดุดขึ้นมาเงินสดที่เก็บไว้นี่แหละครับจะกลายเป็นแหล่งเงินทุนสำรองได้เลยครับการกู้เงินเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งเงินทุนที่ทั้งบริษัทเล็กไปจนถึงบริษัทใหญ่ไม่ควรพลาดเลยครับเพราะว่าเมื่อคุณมีเงินทุนมากขึ้นก็ย่อมหมายถึงโอกาสในการที่จะทำกำไรได้มากขึ้นด้วยนะครับจากกำลังซื้อที่ลูกค้ามีมากไปถึงต้นทุนที่ต่ำลงคุณผู้ชมเห็นผมในวันนี้กับงานที่ทำมาอย่างยาวนานเนี่ยธุรกิจของผมก็มีประสบการณ์ในการกู้เงินเหมือนกันนะครับเพราะว่าการกู้ธนาคารเนี่ยก่อนที่เราจะกู้เราต้องเสนอแผนแน่นอนแล้วครับแผนนั้นจะเป็นการกำกับดูแลการทำงานให้มีวินัยทางการเงินได้ดีเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับซึ่งการกู้กับสถาบันการเงินแตกต่างอย่างชัดเจนกับการกู้นอกระบบนะครับการกู้นอกระบบอาจจะฟังดูง่ายกว่าเพราะว่าอะไรไม่ต้องเสนอแผนคุยกันแล้วก็หยิบยืมกันมาแต่แน่นอนนะครับก็ต้องไปสู้กับดอกเบี้ยที่โหดมากๆไม่ตรงตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยแถมกระบวนการการติดตามทวงถามก็คือการคุกคามดีๆนี่เองนะครับฉะนั้นมุมมองถ้าเราอยากจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่สดใสได้เราต้องแก้ปัญหานอกระบบด้วยการเข้ามาอยู่ในระบบการกู้กับสถาบันการเงินเท่านั้นครับจะทำให้วินัยทางการเงินของคุณดีขึ้นอย่างมากๆและจากความเชื่อที่ว่ากู้ธนาคารนะกู้ยากกู้กับคนนะขอกันง่ายกว่าแหมเดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีกู้ง่ายขึ้นเยอะนะครับอย่างสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์ไงล่ะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวฉบับเต็มไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้เอาเป็นว่าไทยพาณิชย์เขาก็เข้าใจคนทำธุรกิจนะครับว่าคนทำธุรกิจหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องการเงินสดมาหมุนเวียนกันทั้งนั้นเงินทุนเงินฉุกเฉินเงินที่ต้องใช้แก้ปัญหาหรือแม้แต่เงินที่ต้องเอาไปขยายธุรกิจฉะนั้นสินเชื่อตัวนี้นะครับของ่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารสักใบไม่ต้องใช้คนค้ำประกันสักคนขอแค่คุณมีคุณสมบัติตรงเท่านั้นเองนะครับผ่านแอปที่ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้ว SCB Easy อันนี้รู้ผลอนุมัติไวสุดใน ห้า นาที รอรับเงินได้เลยนะครับ วิธีการผ่านหน้าแรกนี้ กดสมัครขอสินเชื่อนะครับ แล้วก็เจอสินเชื่อมณีทันใจ กดได้ง่ายๆครับ เรื่องนี้เราไม่ได้มาชวนเชื่อกัน ฉะนั้นผมจะบอกคุณผู้ชมชัดนะครับว่าคำว่าแค่คุณสมบัติตรงของธนาคารเนี่ยเขาต้องการอะไร ก็คือมีบัญชี SCB ครับที่มีเงินเข้าขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน บาท ตรงนี้ก็คือการรับชำระจากลูกค้ามาในรูปแบบของการโอนเงิน รูปแบบ คิว อาร์ Code หรือพร้อมเปย์นะครับ ให้มีการบันทึกไว้ สองหมื่นห้าพัน ต่อเนื่องกัน สาม เดือน อันนี้จะทำให้ธนาคารเนี่ยมีข้อมูลนะครับว่าตัวคุณเป็นผู้ค้าผู้ขายทำธุรกิจกันอยู่ วงเงินสูงสุดที่เขาอนุมัติให้ได้ก็คือ ห้าแสน บาทเลยนะครับ สร้างตัวเลือกให้ผ่อนนานได้สูงสุดถึง หกสิบ เดือน คิดง่ายๆครับ ดอกเบี้ยณขณะนี้ตกอยู่ประมาณหมื่นละ สาม บาทต่อวัน โอ้โห อันนี้ถือว่าถูกมากนะครับ คุณลองไปเทียบกับการกู้นอกระบบที่เขาใช้คำว่าร้อยละยี่ก็แล้วกันนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์สามารถจะอนุมัติเงินได้ไว เหตุผลก็เพราะว่าเขาใช้ Machine Learning อันนี้คือเทคโนโลยีนะครับในการเรียนรู้เชิงลึกนะครับ เพื่อให้เกิดการประมวลผลคัดกรองคุณสมบัติของคนที่กดขอสินเชื่อเข้ามา อันนี้เป็นการทำงานในรูปแบบที่เรียกว่า Digital Straight Through แปลว่าไม่ต้องผ่านบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่เลยนะครับ การกดขอสินเชื่อทั้งหมด การเลือกวงเงิน การยืนยันอนุมัติเงิน อันนี้ไม่ได้ผ่านคน ก็เหมือนเรามีเจ้าหน้าที่เป็น เอ ไอ ใช่ไหมครับ ที่คอยคัดกรองคนที่มีคุณสมบัติตรงนี้ กระบวนการตรงนี้ทำให้การอนุมัติไวสุดได้ ห้า นาที เกิดขึ้นแล้วนะครับ จากคลิปรีวิววันนั้น ผมทำสถิติไว้เนี่ย สี่ นาทีกว่าๆ ก็เห็นเงินที่มาปรากฏบนจอแล้วนะครับ ยุคนี้ยุคดิจิทัลนะครับ ธนาคารก็ใช้ Data หรือข้อมูลเนี่ยแหละครับ มาประมวลผลในการออกสินเชื่อต่างๆนะครับ และแน่นอนกลยุทธ์ของธนาคารไทยพาณิชย์ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเป็น Digital Bank with Human Touch หมายความว่าแม้จะเข้าสู่ยุคดิจิทัลใช้ข้อมูลมาประมวลผล แต่ก็ต้องรู้จิตรู้ใจลูกค้าด้วยนะครับ ฉะนั้นในความยุ่งของทุกๆคนที่กำลังประกอบธุรกิจกันอยู่ นักธุรกิจต้องประชุมต้องสร้างทีมงาน พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเฝ้าแผงต้องดูแลกิจการ ไม่ต้องใช้เอกสารดีกว่าครับ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายในการส่ง หรือว่ารวบรวมไปหาเจ้าหน้าที่แบงก์ เรื่องนี้จะสำเร็จเป็นจริงได้ ตัวเราเองเนี่ยก็ต้องหมั่นสร้าง Data หรือข้อมูลไว้กับธนาคารด้วยนะครับ การมีเงินเข้า สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนต่อเนื่อง สาม เดือน ด้วยรูปแบบการโอนจ่ายนะครับ จะรับด้วย คิว อาร์ Code หรือพร้อมเปย์ ตรงนี้เป็นกระบวนการการสร้างข้อมูลทั้งสิ้น และสุดท้ายนะครับ ถ้าธุรกิจยังไปต่อไม่ได้ หรือว่าไม่อยากให้สะดุด กู้ง่าย ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องส่งเอกสาร และที่สำคัญครับ รู้ผลอนุมัติไวสุดใน ห้า นาที สมัครง่ายๆได้แล้ววันนี้ที่แอป SCB Easy ดูจบแล้วกดเปิดขึ้นมาเลย